โอเคครับทุกคนมาสักทีสำหรับคลังแสงอาวุธเดือนมีนาคมนะครับผม กิจกรรมนี้มาวันที่ 7 มีนาถึง 4 เมษาเลยนะผมประมาณ 1 เดือนเต็มๆสำหรับในตู้นี้ของใหม่ก็คือ M4 ไม่ใช่ของใหม่เป็นของเก่าเลยนะทุกคนแต่ว่าปืนที่เปลี่ยนมาใหม่ก็เป็น M4 แล้วก็ UMP นะผมซึ่งผมมีแล้วนะผมสำหรับ UMP M1887 และก็ IN นะครับผมสองคนนั่นแหละนะผมพูดอะไรของผมเนี่ย ในคลิปนี้ผมยังไม่มี M4 นะผมบอกเลยว่า M4 skin นี้โคตรเท่โคตรสวยนะครับผมสำหรับเวล7นะเวล6ก็สวยแหละเวล7ก็สวยเหมือนกันเวล7มีท่านะนี่ครับทุกคนดูเอฟเฟกต์มันดิโคตรอลังการอ่ะไฟลุกอย่างโชนอ่ะทุกคนดูเอา ซึ่ง stat มันก็คือ damage 2อัตราการยิง1นะครับทุกคนลบความเร็วการ reload นะครับผมบอกเลยว่าดี stat ถือว่าดีเลยทีเดียวนะผม damage 2บอกเลยโคตรแรงนะผม M4 ยิงเบาๆอยู่ แล้วก็ดูท่าทางของมันเวล7ทุกคน เนี่ย เท่จัดนะผมมากับชุด BlackGod นะครับผมชุดที่ยังไม่เข้านะผมเดี๋ยวมันก็เข้าอีกไม่นานนะ โอเคสำหรับการแลกเปลี่ยนมันคือใช้10โทเค็น F อันน้อยนะผมใช้10อันในการแลกนะผมแต่ว่าถ้าได้อาวุธซ้ำก็ได้5โทเค็นนะครับผมนะประมาณนี้ทุกคนจะรู้กันนะว่ามันใช้เท่าไหร่แล้วก็อันนี้ใช้5อันนะครับทุกคนนะผมไม่แลกอีกแล้วผมจะมาแลก skin ปืน M4 นะครับผมว่าผมจะได้ในการการันตีหรือเปล่าซึ่งผมมีโทเค็น F อยู่ที่1อันอยู่แล้วนะครับทุกคน ซึ่งในคลิปนี้ผมอยู่ที่ 18,002 เพชรนะครับผมมาดูกันว่าผมจะหมด 1,500 หรือว่าผมจะออกก่อนนะครับทุกคนว่าผมจะดวงดีหรือเปล่าโอเคทุกคนก่อนจะไปดูผมสุนทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะผมสำหรับคลังแสงอาวุธนี้ทุกคนต้องจัดกันแล้วนะผมเพราะว่า M4 มันไม่ได้กลับมาบ่อยๆนะซึ่งผมตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ย M4 มันน่าจะนานกลับมาเกือบที่สุดแล้วอันที่นานกลับมาที่สุดก็น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยวผมดูก่อนนี่นะผม M1014 อันนี้แล้วก็หมัดนะผมบอกเลยว่ายังไม่มาเลยนะ ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนแต่ว่าเรามาจากอันนี้ก่อนดีกว่าโอเค150เพชรแล้วครับทุกคนมาดูกันว่าจะออกโทเค็น F หรือว่าออกปืนเลยเฮ้ยได้โทเค็น F มาแล้ว1อันนะครับทุกคน ลงดีอยู่นะผมมีโทเค็น F อยู่แล้ว1อันเพิ่งได้มา1อันก็เป็น2อันนะครับทุกคน มาครั้งที่2ครับผม ยังไง M4 ออกเลย ยังไม่มาครับทุกคนโอ้โหครั้งที่3ครับผมมันต้องสุ่มประมาณ10ครั้งถึงได้การันตีนะครับผมนะมันมีการันตีนะตู้นี้ โอเค มาครับผมครั้งที่4สุ่มไปเป็นไงเฮ้ยโทเค็น F มาอีกแล้ว1อันครับทุกคนถือว่าดีเลยนะถือว่าดีเลยถ้าปืนออกซ้ำเนี่ยก็น่าจะได้นะครับผมเพราะว่าเอาไปแลกเอานะอันนี้ครั้งที่5นะครับทุกคน โอเค ครั้งที่5ได้อีก1อันสวย ครั้งที่6ครั้งที่6ออกปืนหรือว่าออกโทเค็น F ครั้งที่6ยังไงเอ้ยออกโทเค็น F เลยครับทุกคนเมื่อกี้มันตกโทเค็น F 1อันโอเคได้โทเค็น F มา5อันแล้วครับทุกคน ครั้งที่7ครับทุกคน ยังไง มา ออกเลย ไม่ออกโทเค็น F ด้วยวะครั้งที่8ครับผมจะใกล้การันตีแล้ว แต่การันตีแล้ว ออกให้ก่อนเลยก็ดี ไม่มาทุกคน อันนี้ครั้งที่9ใช่ปะครั้งที่9นะครับทุกคน น่าใช่นะถ้านับไม่ผิด โทเค็น F ยังไม่มา ครั้งนี้น่าจะการันตีนะ ขอ M4 เลย จะได้มีโทเค็น F เหลือมาแลกอันนี้ไปอัพปืน ยังไง การันตีหรือเปล่า ใช่มันการันตีแหละ แต่มันจะออกปืนอันไหน โอ้โห ปืนซ้ำครับทุกคน UMP ผมมีแล้วไงโคตรเสียดาย ได้ปืนซ้ำ ถ้าไม่ซ้ำนะ น่าจะได้แล้วล่ะ ไอ้ M4 เนี่ย โอเค แลกมาเลยครับทุกคน ไม่รอช้า เนี่ยมาเลยสำหรับ M4 skin เวล1ดูครับทุกคน โคตรกาก บอกเลยว่ามันไม่สวยนะ skin เลเวล1มันต้องไปอัพเลเวลให้มันดีๆหน่อยนะครับผมนะ อัพเลเวลให้มันขึ้นเวล4นะผมมีเอฟเฟกต์การยิงนะครับผมนะ ไหนแล้วว่า M4 โอ้อันแรกเลยผมไปหาสกายเลย นี่ครับทุกคนสำหรับเวล1ก็อัตราการยิง1 damage 1นะ สามารถอัพได้ โอเค อัพไปก่อนนะผมขอเวล2เวล3เวล4ก่อน โอเคเวล2ก็เขาเรียกว่ามันเพิ่มอะไรมาเพิ่ม stack ว่าลด stack นะผมลด stack อันนี้มา แล้วก็มีแถบสังหารนะผมมาเวล3เปลี่ยนโมเดลใหม่นะผมเป็นโมเดลที่เท่กว่าเดิมใช้ไรกว่าเดิมนะครับผมเนี่ยโอ้ผมเสียดายว่าผมไม่มีโทเค็นพอที่จะมาอัพเวล4ครับทุกคน โอ้โหเดี๋ยวค่อยอัพแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้ ผมก็น่าจะหมดประมาณ 1,500 เพชรนะผมการันตีนะครับผมใช่ครับทุกคนผมหมดแค่ 1,500 เพชรนะสำหรับมันการันตี แล้วก็ได้โทเค็น F เพื่อมาแลกนะครับทุกคนซึ่งมันการันตีครั้งเดียวนะของผม ถ้าทุกคนดวงซวยหน่อยก็น่าจะสุ่มเยอะกว่านี้นะ เพราะว่ามันไม่ได้จะดวงดีที่จะได้โทเค็น F มาทุกครั้งนะครับทุกคน หรือว่าถ้าใครดวงดีกว่านี้ก็ออกปืนไปเลยเลือกก็เหลือโทเค็น F ให้เราแลกเป็นโทเค็น EVO กลางมาอัพปืนนะครับผมบอกเลยว่าอันนี้โคตรดีนะผมสำหรับใครสุ่มแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกนะครับผมว่ายังไม่ได้ปืนอะไรยังไม่มีปืนอะไร แล้วก็สุ่มปืนอะไรบ้างผมพูดอะไรไม่รู้นะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับผม